ไหนลองคันล้อชนชน <laughs> ระเบิดเลย โอ้ชนชนชน อ่าก็กลับมาพบกับนูนันเล่นเกมอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับ Space Engineer เหมือนเดิมเลยกับ Scenario อ่าตอนที่สองเนาะ Learning to Survive เรียนรู้วิธีเอาตัวรอดนั่นเองก็ใน Learning How to Survive เนี่ย มันจะมีฐานมาให้เราเรียบร้อยแล้ว แค่เข้าไปเรียนรู้ว่าต้องทำอะไรกับฐานต่างๆบ้าง ในการจะเอาชีวิตรอดได้นั้นต้องมีอะไรบ้าง ต้องขุดแร่ต้อง สร้างแหล่งพลังงานต้องมี ยานพาหนะมีฐานเพิ่มพลังงานอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูใน Learning to Survive กันเลยฮะ อ่าพอเข้ามาแล้วเราก็อยู่บนฐานบนดาวบริวารของ ดาว หรือว่าไม่ใช่ดาวบริวาร อันนี้เป็น ดาวเคราะห์น้อยละ ไม่ใช่ดาวบริวารละ เพราะว่ามันไม่เห็นมีดาวที่มันโคจรอยู่รอบๆเลยเนาะ ใช่ อันนี้น่าจะเป็นอ่า ดาวเคราะห์น้อย อืม จริงด้วย เป็นดาวเคราะห์น้อย ที่โคจรรอบดาวฤกษ์เลย ไม่ได้โคจรรอบ ดาวเคราะห์ โอเค ก็จะมีภารกิจอยู่ด้านบนซ้ายเหมือนเดิม แล้วก็อ่าน แล้วก็ดูเนาะในฐาน ของดาวเคราะห์น้อยเนี่ยมันก็จะมีสิ่งจำเป็นต่างๆ ให้เรียนรู้เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอด แล้วก็มาดูเลยว่ามันให้ทำอะไรตอนนี้ สวัสดี Engineer ก็คือบอทของเกมนี้เอง เป็น เอ ไอ ที่จะมาสอนเราในการเอาชีวิตรอดใน Space Engineer เนาะ ก็คือ ให้กด เอฟ หนึ่ง เพื่อที่จะเปิด คำสั่งช่วยเหลือต่างๆ เอฟ หนึ่ง เนาะเป็นคำสั่งช่วยเหลือต่างๆ เวลาเราแบบทำอะไรไม่ได้ก็มาดู Tutorial Basic Control อะไรพวกนี้ได้เนาะ อ๋อเยอะแยะเลย โอเค จากนั้นให้ทำอะไรก็ รอภารกิจนิดนึงนะมันจะช้าๆนิดนึงอ่า changing your point of view point of view โดยการกด V นะ ตึ๊บอันนี้เป็น มุมมองในบุคคลที่หนึ่งก็คือเรามองผ่านดวงตาของไอ้นักบินอวกาศคนนี้เลย กด V ครั้งหนึ่งมองในบุคคลที่สามมองอยู่ข้างนอกจอ และเห็นตัวนักบิน บุคคลที่สองคือคนที่กำลังคุยด้วยกันเนาะล่ะ ก็คือเราต้องไปมองจากข้างหน้าต่อไป กด Alternate บวก Looking Mouse Zoom ได้ อ่า อันเนี้ยคือ มุมมองของบุคคลที่สองที่ยืนต่อหน้ากับบุคคลที่หนึ่งอ่า let's get start เริ่มกัน W A S D เคลื่อนที่ปกติ กดชิปค้างเนาะก็คือการวิ่งปกติ Space คือการกระโดด C คือการ นั่งลง พื้นฐานเลย กด X เพื่อเรียกใช้ Jetpack กด Space เพื่อบินขึ้น กด C เพื่อบินลงมา W บินไปข้างหน้า S บินถอยหลัง A บินไปทางซ้าย D บินไปทางขวา กด E เพื่อ เอ้ย กด Q เพื่อ หมุนมาทางซ้าย กด E หมุนมาทางขวา โอเค กด X อีกทีหนึ่งเพื่อหล่นกลับมายังแรงดึงดูดของดาวที่เราอาศัยอยู่ อันนี้คือเหมือง อ๋อ แล้วมันก็บอกว่า ที่นี่มีแบบภารกิจให้ทำอยู่โดย ภารกิจจะ mark เอาไว้สีส้มแบบนั้นก็คือสามารถทำภารกิจได้เนาะที่ดาวดวงนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ภารกิจให้ทำกันก็ไปทำจากข้างบนสุดเลย นี่ Solar Panel Task ก็มาที่ตรงไอ้ปุ่มควบคุมนี้แล้วกด F ไปเลย มันก็จะเริ่มภารกิจ ของ Solar Panels ก็คือ Solar Panel อันกลางเนี่ยมันเสียอยู่เนาะ มันไฟช็อต เราต้องทำการซ่อม โดยเนี่ยเราต้องใช้ welder ไอ้เครื่องมือซ่อมหมายเลขหนึ่งเนาะ กดที่เลขหนึ่ง เราก็จะถือ welder เนี่ยในมือ กดเลขศูนย์คือเราไม่ถืออะไรเลยมือเปล่ากดเลขหนึ่งถือไอ้เครื่องซ่อมเครื่องสร้าง welder นี้มันต้องการเห็นไหมมันต้องการของที่จะซ่อมอยู่ด้านล่างขวามือเนาะก็ไปเอาของมา ในตู้คอนเทนเนอร์นี่เลย ต้องมันต้องมันต้องการอะไรนะลืมไปละ กด F เนาะเพื่อเอาของออกมา ตึ๊บมี คอนเทนเนอร์ สิบอัน แล้วก็อ่ะตอนนี้จำเลย glider สิบสอง คอมพิวเตอร์สี่ แล้วก็โซลาร์เซลล์สามสิบสอง ลืมไปแล้วนะ <laughs> glider เท่าไหร่นะ glider สิบสี่ โซลาร์เซลล์แล้วก็คอมพิวเตอร์ ไปซ่อมได้ โซลาร์เซลล์สามสิบสองก่อน มีอยู่สิบอันเอง เอามาเพิ่มอีกยี่สิบสอง เอาของที่ไม่ใช้แล้วกลับไปโซลาร์เซลล์ แล้วมันเอามาทีละหนึ่งอันยังไงอะ ทำไมมันแบบมาเยอะจังเลย มันเอามาทีละหนึ่งอันไม่ได้เนาะ กด Control เนาะแล้วก็คลิกไปที่ของที่เราจะเอามาทีละสิบเปิดกด Shift มาทีละหนึ่งร้อยกด Shift และ Control จะมาทั้งหมดเลย โอเค โซลาร์พาแนลเสร็จเรียบร้อย เอาของไปเก็บคืน จากนั้น ตอนตอนที่เราบินอยู่อะถ้าเกิดเราแบบอยากให้มันพุ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆ โดยไม่เบรกอัตโนมัติอะให้กด Z เพื่อปิดไอการเบรกอัตโนมัติเห็นไหมตอนนี้เราจะบินไปเรื่อยๆในอวกาศไร้แรงโน้มถ่วง เออแล้วกดอีกทีนึงมันจะเบรกให้อยู่เฉยๆอยู่กับที่ เหมือนกับระบบ gyro gyroscope ต่อไปมันให้ไป refill พลังงานนี่เลยที่ Kit Service ใช่ไหม กด F ไป เรียบร้อยพลังงานเต็ม Energy drain faster when it is hot or cold พลังงานจะหมดเร็วถ้าเกิดสภาพอากาศมันร้อนหรือว่าเย็นเกินเนาะ ดูได้จากมุมข้างล่างตรงออกซิเจนแล้วก็สภาพอากาศ ตอนนี้ไม่มีออกซิเจนแล้วก็สภาพอากาศค่อนข้างหนาวเย็น ออกซิเจนใกล้หมด มาเติมออกซิเจนได้ที่นี่ ตืดออกซิเจน เอาออกซิเจนเข้ามาไว้ในกระเป๋าแล้วก็ออกมา จากนั้นมันก็จะไม่เติม <laughs> อ้าวอะไรอะ ทำไงให้เติม Replace your oxygen and hydrogen service kit ให้มาเติมตรงนี้ แต่ตรงนี้มันเติมแค่ไฟฟ้า แต่ Service Kit ก็นี้ไง มันบอกว่าเติมออกซิเจนกับไฮโดรเจนก็ได้ โดย อ๋อ ท่อมันพังอยู่ เราต้องซ่อม ต้องการอีกสามสมอแล้วก็มอเตอร์ แล้วก็ interior แป๊บมอเตอร์ แล้วก็ อะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ย แป๊บมอเตอร์ แล้วก็ interior อะไรอย่าง นี่ไง เออ เราก็ซ่อมเลย เรียบร้อย แค่นี้ ไอ้เจ้าออกซิเจนกับ Service Kit ก็ต่อกันละ แล้วก็มาเติมออกซิเจนได้ อ่า เรียบร้อยเห็นไหม จริงด้วย เราต้องเชื่อมต่อท่อด้วยนะ เพื่อให้มันต่อกัน มันก็จะ ขนส่งแบบสินค้าผ่านระหว่างท่อนี้ได้ อ่า แล้วก็ต่อไปรอภารกิจต่อไป ไม่มีแล้วมั้ง มาทำ Task Service Kit กัน ตึ๊ดอ่า สมมติว่าเลือดของเราเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟฟ้าเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มากดชาร์จเหมือนเดิมเลย แค่นั้นเอง ง่ายๆ ให้เต็ม กดชาร์จที่ Service Kit นี่เนาะ คือเครื่องรักษาพยาบาล เครื่องเติมพลังงาน เครื่องเติมออกซิเจน เครื่องเติมไฮโดรเจน แต่ถ้าเกิดจะเติมพลังงาน เติมไฮโดรเจน เติมออกซิเจนอ่ะ ต้องต่อท่อมากับ ที่ไอเครื่อง generate ของออกซิเจนกับไฮโดรเจนด้วย แล้วก็ถ้าเกิดจะเติมไฟฟ้าต้อง ทำให้เชื่อมต่อกับแผงวงจร มันก็จะเติมให้ อ่าเหลืออีกสอง task task mining เนาะ Task mining ให้ทำการขุดเหมืองแน่นอน <laughs> กดเลขสามมาเลย เป็นตัวขุดเนาะ เลขสามคือตัวขุดดริลเจาะ เลขสองนี่เป็นตัวทำลายรีไซเคิล เอาวัสดุกลับมาใช้ใหม่ วัสดุที่ใช้สร้างเอากลับมาใช้ใหม่ ตัวหนึ่ง เลขหนึ่งเนี่ยไว้สร้าง ที่สองเอามารีไซเคิล เอาย้อนกลับมาใช้ใหม่ ตัวที่สามเป็นการขุดเจาะทำลายหิน Locate drill and pick up some iron หาแร่ไอออนเนาะ ก็คือตรงนี้ เราต้องนั่งเนาะ เพื่อจะขุดออกมา ตึ๊บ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  อ่า พอขุดแล้วเราก็จะได้เป็นก้อนหินแบบนี้ เราก็เก็บโดยการกด F ทำไม ได้เป็น stone ไม่ได้เป็น iron มา อ่ะ ก็เก็บมาแล้วไง ไม่เห็นได้ ได้แต่หิน ไอซ์ น้ำแข็ง iron โก อยู่นู่น อ่ะ แล้วนี่อะไร อ๋อเนาะเหล็ก อันนี้คือเหล็ก เออ เมื่อกี้ไปขุดหินเฉยๆ ไม่ให้ขุดเหล็ก ก็อ่ะ ก็ iron ก็ไอละ เฮ้ย สัญลักษณ์มาอยู่ตรงนี้เห็นไหม ก็ต้องขุดตรงนี้สิ มันไม่ได้ขึ้นตรงนี้สักหน่อย เออ แปลก จากนั้น กดเมาส์ค้างเพื่อ break down stone ทำลายหิน press F to pick up อืม ทำเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ อ่า เรียบร้อย กด F เพื่อกดเก็บขึ้นมา จากนั้น กดคลิกขวาค้างไว้เพื่อเจาะทะลุให้เป็นช่องไป แต่เราจะไม่ได้หินออกมา แต่มันจะทะลุเป็นช่องอย่างรวดเร็วเลยเห็นไหม ว้าว เอาไว้ทำเป็นอุโมงค์เนาะ กดคลิกขวาค้าง กดซ้ายเพื่อจะเอาทรัพยากรจากสิ่งนั้นมา อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ภารกิจการขุดเจาะ เออ อะไรอ่ะ แค่นี้เอง ที่จริงเราต้องเอาไอ้แร่พวกเนี้ยไปทำการสกัดด้วยเนาะ เดี๋ยวมันจะมีเครื่องสกัดอยู่ไหนสักที่มีไหมในนี้ ไม่เห็นมีเลย อันนี้คือแบตเตอรี่เนาะ แบตเตอรี่ มีอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองเครื่องเอาเมื่อกี้ <laughs> มันเต็มแป๊บเดียวเองแล้วก็ลดลงมาอย่างรวดเร็ว เหลือท้าสุดท้ายบนดาวดวงนี้ ก็คือการอะไรเอ่ย task ship คือ คือ อ่า ภารกิจของยานนั่นเอง เรามาเริ่มกันเลย This ship is locked ถูกล็อกด้วยไอ้เจ้าฐานนี้ เราต้องทำการ disable landing gear ขา landing gear ทำการ disable landing gear ต้องเข้าไปขับยานเนาะ แล้วก็นี่เลย disable โดยการกดตัว P ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ แล้ว disable ยังไง ปุ๊บ อากาศออก disable โดยการ destroy อ่านไม่จบนะ ต้องมาทำลายมันทิ้ง ใช้เครื่องมือเลขสองเนาะในการ recycle มัน จากนั้นแล้วก็กดเมาส์ค้างไว้เพื่อทำลายมันทิ้ง จนจนมันถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันก็จะหายไปเลย เรียบร้อย เห็นไหม กดเลขศูนย์มือเปล่า try to find the ship โอ้โห ลมพัด เมื่อกี้ลืมปิดประตูชั้นใน เอานั่นโดน ขังอยู่ระหว่างห้อง อ่า try to find the ship โอ้ เลื่อนเมาส์ปะทีหนึ่งนี่ไปเลยนะ กดตัว V เพื่อเปลี่ยนมุมมอง Press Y เพื่อที่จะดับเครื่องเนาะ กดอีกครั้งหนึ่งคือการเปิดเครื่อง กด Space Bar บินขึ้น กด C บินลง Q ในการหมุน หมุนซ้าย E หมุนขวา กด A เลื่อนไปทางขวา เอ้ย กด A เลื่อนไปทางซ้าย กด D dog ไปทางขวา W ไปข้างหน้า S ถอยหลัง แค่นั้นเอง เมาส์ก็คือเลื่อนไปตามทิศทางที่เราต้องการไป โอเค task ของดาวบริวารนี้แล้วก็จบเรียบร้อย แล้วก็ไปดู task อื่นว่ามีอะไรให้ทำบ้าง ตรงนั้นมีหนึ่ง task แล้วก็มีตรงนู้นอีกหนึ่ง task นั่นอีกหนึ่ง task เห็นไหม ที่เป็นรูปธงอ่ะคือ task แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เราต้องบินเข้าไปใกล้ๆเพื่อไปอ่านว่ามันคือ task อะไร task ไข่อีเนาะ <laughs> อ่ะ ไปเรื่อยๆก็เจออีกหลาย task เลย อ่ะ โอ้ มีอีกเยอะเลยนะเนี่ย ไม่ได้มีแค่นี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนว่ามันมีอะไรตรงนี้ Task Ship to เครื่องมือของยาน นี่ไง เจอแล้ว อ๋อ ลอยไปไกลแล้ว หยุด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  หยุดไม่ทัน บินเข้าไปใกล้ๆ ต้องหมุนไหม หมุน เพราะว่ามันดูไม่สมประกอบ อ่า แล้วเข้าไปเทียบท่าใกล้ๆ กด Alternate นะ เพื่อเปลี่ยนมุมกล้อง นะ อย่างงด้วยนะ กด W ถึงจะกด Alternate ยังไงอ่ะ กด W ก็คือไปข้างหน้าอยู่ดี S ถอยหลัง A ไปทางซ้าย อย่างง เอาไว้เปลี่ยนมุมกล้องเทียบท่าง่ายขึ้น กด C มาสูงเกินไป สูงลงมาอีกนิดนึง อ่า ได้ละ โอ้โอ้โอ้ อย่า อย่าเลื่อนเมาส์ โอเค เรียบร้อย ดับเครื่อง อ่ะเราไปเลย อ๋อเปิดประตูไม่ได้ ต้องปิดเครื่องเอาไว้ ไม่ต้องดับเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวไฟฟ้าไม่ทำงาน บินไปเลย อ่า นี่ทำอะไร ตึ๊ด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  Ship tools อ่า ก็คือมันให้เติมพลังงานกับไอยานสารพัดประโยชน์นี้ ให้ทำการซ่อมก่อนละ ซ่อมแซม มา มีของไม่ครบ ต้องซ่อมให้มันได้เสร็จก่อนก็คือตรงนี้ อันนี้อ่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลืออันนี้ แบตเตอรี่ มันไม่มีแบตเตอรี่เนาะ อะไรบินไม่ได้ ดังนั้นเราไปเอา power cell แล้วก็อีกอันหนึ่งต้องการอะไร อีกอันหนึ่งก็ power cell เหมือนกัน ไป power cell power cell มีไหม อันนี้ไง power cell ซ่อมก่อนเลย ตึ๊บเรียบร้อยหนึ่งอัน ตึ๊ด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 เรียบร้อย สองฝั่งพลังงานมี จากนั้นทำอะไรต่อ อันนี้ยานนี้ก็มีเครื่องมือเหมือนกันเนาะ อันนี้คือเครื่องมือในการสร้าง เครื่องมือในการรีไซเคิล แต่ไม่ใช่ ไม่มีเครื่องมือในการขุดเจาะ ถ้าเกิดก็มีเครื่องมือในการขุดเจาะมันจะเป็นหัวสามเหลี่ยมหมุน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  Repair the guide door อ๋อ ประตูนี้พัง ต้องมาซ่อมด้วย ไม่งั้นเปิดไม่ได้ ต้องการอะไร เออ โอ้โห ต้องการเยอะมากเลย Construction Camp แล้วก็ท่อ มอเตอร์ คอมพิวเตอร์ Construction Camp ท่อ แล้วก็ อะไรมอเตอร์ อะไรนะ อะไรนะ Construction Camp อ้าว ไม่มีท่อ ไม่มีมอเตอร์ ทำไงอ่ะ อ้าว small steel tube เอามาจากไหนได้ มีตรงไหนเอ่ย small steel tube small steel tube ในห้องนี้มีไหม ไม่ใช่ ไม่มี อย่าบอกนะว่าต้องกลับไปเอาที่ โอ้โห ไม่มีอ่ะ อยู่ไหน small steel tube เอ๊ะ หรือว่าเราทำการทำลายเพื่อที่จะเอามาจากไอ้เครื่องพวกนี้ก็ได้ ต้องการใช้เท่าไหร่ มอเตอร์สิบหก คอมพิวเตอร์สอง มอเตอร์สิบหก มอเตอร์ มอเตอร์ไม่มี คอมพิวเตอร์สอง มอเตอร์ มอเตอร์มีแค่สี่เอง อ่า ต้องกลับไปเอา ก็คือท่อ สี่สิบ มอเตอร์ สิบหก คอมพิวเตอร์ สอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาใหม่ ไปกันเลย กลับไปเอาที่ฐานหลักของเรา น่า ก็ถึงฐานหลักเรียบร้อยแล้ว โอ้ ชน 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 อืม อ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย งงกับทิศทางแล้วเกิน ปิดประตู ไปเลย ไปเอาของ โอ้ เอาอะไรบ้างนะลืม ไม่ลืมหรอก อันนี้ มอเตอร์ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ เฮ้ย ลืมจริงๆนะเนี่ย ท่อ ตืด คอมพิวเตอร์ แล้วก็อะไรนะ ครบแล้วหรือเปล่า อืม เดี๋ยวบินไปเลย ยานอวกาศมันช้าเนาะ โอ้ เลยเลยเลย เดี๋ยวเกิดไม่พออีกค่อยบินกลับไปเอาอีก มันบินด้วยเจ็ตแพ็คมันจะเร็วกว่า มีอะไรบ้างที่ต้องซ่อม เรียบร้อย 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 อ้าว คอมพิวเตอร์ Construction Camp ไม่พอ เอาอีกหนึ่งอัน ซ่อม มีอะไรอีก อ้อ small tube ไม่พอ ตายแล้ว เอาจากอันข้างล่างมาแล้วกัน เรียบร้อย อ่า จากนั้นแล้วก็เข้าไปในยานเลย แล้วกด P เพื่อปลดล็อก แล้วเราก็บินออกไปได้เลย เรียบร้อย หนีออกมาได้แล้ว ที่จริงมันให้ทำลายก็ได้นะ ไม่ต้องไปซ่อมมันหรอก กดเลขหนึ่ง เพื่อทำการใช้เครื่องมือซ่อมแซม เลขสอง ใช้เครื่องมือทำลาย ไหนลองกันล้อชดชด ระเบิดเลย เห็นไหม กดเลขสองใช้เครื่องมือทำลายได้ แต่ต้องบินเข้ามาใกล้ๆหน่อย เอ้เท่ไหม อ่า เอาเวลาลงจอดแล้วก็พอลงต่ำๆแล้วก็กด P อีกหนึ่งครั้ง แล้วกดตึ้ง Landing Gear ทำงาน อ้าว ไม่ทำงาน ไม่ทำงาน เรียบร้อย กด P แล้วลองเคลื่อนไหวดู เคลื่อนไหวไม่ได้ก็คือ landing gear มันเกาะติดกับพื้นเรียบร้อยละ กดสามเปิดไฟ อ่า ที่จริงเราสามารถปรับปุ่มข้างล่างได้นะ ว่าจะให้เลขอะไรเป็นอะไรก็ได้ ก็เสร็จเรียบร้อยกับภารกิจในการเอาชีวิตรอดในวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวในครั้งหน้าก็จะเริ่มเล่นแบบ Survival ในระบบ Solar System แล้วเนาะ เดี๋ยวก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายขอขอบคุณที่รับฟังจนจบด้วยนะครับ และท้ายที่สุดนี้หากพบว่าคลิปของเรามีประโยชน์กรุณากดแชร์ให้โลกได้รับรู้ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปของเราได้ก่อนใคร และคอมเมนต์ได้ก่อนเพื่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ทองแดง